ไตรภาคีด้านมืดของบุคลิกภาพมนุษย์ เมื่อความหล่อเหลา ฉลาดหลักแหลม ซ่อนปีศาจที่อันตราย คุณเคยรู้สึกไหม บางคนดูมีเสน่ห์ ฉลาด พูดจาน่าฟัง แต่ลึกๆแล้ว คุณกลับรู้สึกไม่ปลอดภัยเวลาอยู่ใกล้เขา รู้จักไตรภาคีด้านมืด คืออะไร อธิบายความหมายโดยรวม เป็นกลุ่มลักษณะบุคลิกภาพเชิงลบ 3 อย่าง ได้แก่ Narcissism ความหลงตัวเอง Machiavellianism ความเจ้าเล่ห์ จอมวางแผน และ Psychopathy ความไร้เมตตา ขาดความสำนึกผิด ทั้ง 3 อย่างมีความเกี่ยวพันกัน แต่แตกต่างกันในพฤติกรรม เจาะลึกแต่ละด้านของไตรภาคี 1 2.1 Narcissism ความหลงตัวเอง คำอธิบาย บุคลิกแบบมั่นใจเกินเหตุ ต้องการการยอมรับ ชอบเป็นจุดสังเกต ขาดความสามารถในการเห็นใจผู้อื่น ตัวอย่างในชีวิตจริง คนที่ดูน่าประทับใจตอนแรก แต่เมื่อสนิทจะพบว่าชอบพูดแต่เรื่องของตัวเอง ใช้คนอื่นเพื่อสนองความสำเร็จ ผลกระทบต่อคนรอบข้าง ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียม คนรอบตัวถูกทำให้หมดพลัง ในเชิงจิตวิทยา มีความเกี่ยวข้องกับ self-esteem ที่เปราะบาง ต้องเติมด้วยคำชื่นชม อาจโตมาในครอบครัวที่ให้คุณค่ากับความสำเร็จมากกว่าความรัก 2 2.2 Machiavellianism ความเจ้าเล่ห์ วางแผนเก่ง คำอธิบาย บุคลิกแบบชอบควบคุมผู้อื่น ใช้เล่ห์กล มีเป้าหมายชัดเจน ไม่สนใจจริยธรรม สัญญาณ ชอบพูดคลุมเครือ ให้คนเข้าใจผิดโดยตั้งใจ ใช้จุดอ่อนของคนอื่นเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง ตัวอย่างในชีวิตจริง เจ้านายที่ดูใจดี แต่ดึงคนมาแข่งกันเองเพื่อควบคุม เพื่อนที่แสร้งเป็นห่วง แต่จริงๆ แค่หวังผล ผลกระทบ ทำลายความไว้ใจ พาความสัมพันธ์เข้าสู่เกมอำนาจ ในเชิงจิตวิทยา ถูกศึกษาว่ามีระดับ EQ ต่ำ แต่ IQ สูง ใช้ตรรกะแทนความรู้สึกในการตัดสินใจ 3 2.3 Psychopathy ไร้ความสำนึก ขาดความรู้สึกผิด คำอธิบาย บุคลิกที่ไม่รู้สึกผิด ไม่รู้สึกเจ็บปวดกับการทำร้ายผู้อื่น มักไร้อารมณ์ หรือแกล้งแสดงอารมณ์เพื่อควบคุมสถานการณ์ สัญญาณ พูดจานิ่งเกินจริง แม้กับเหตุการณ์รุนแรง ไม่มีความรู้สึกกับความผิดพลาดหรือคำตำหนิ ตัวอย่างในชีวิตจริง นักต้มตุ๋นมืออาชีพ ฆาตกรต่อเนื่องที่ไร้ความรู้สึกผิด หรือแม้แต่บางผู้บริหารระดับสูงที่กล้าตัดสินใจโดยไม่แคร์ผลกระทบคนอื่น ในเชิงสมอง มีการศึกษาพบว่า โครงสร้างสมองบางส่วน เช่น อะมิกดาลาและ prefrontal cortex ทำงานผิดปกติ มันอยู่ในทุกคนหรือไม่ 5 นาที ไม่ใช่ทุกคนที่มี 3 ด้านนี้จะอันตรายทันที มนุษย์ทุกคนมี shadow หรือเงาด้านมืดอยู่ในตัว แต่สิ่งสำคัญคือ ระดับและการควบคุม แนวคิดของคาร์ล จุง The shadow is a moral problem that challenge the whole ego personality. เราจะรู้เท่าทันปกป้องตัวเองได้อย่างไร ให้แนวทางสังเกตคนรอบข้าง 1. คนที่ชอบพูดแต่เรื่องของตัวเอง 2. คนที่ไม่มีความรู้สึกผิดเวลาทำร้ายคนอื่น 3. คนที่เปลี่ยนท่าทีเร็วผิดปกติ ฝึก boundary คือการตั้งขอบเขต ไม่พยายามเปลี่ยนคน แต่ใช้วิธีเลือกที่อยู่หรือไป รู้เท่าทันตนเองว่าเราก็มีด้านมืดและต้องฝึกควบคุม ด้านมืดของมนุษย์ไม่ใช่สิ่งน่ากลัวหากเราเข้าใจมัน มนุษย์ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่ต้องรู้จักตัวเองให้ลึกพอที่จะไม่ทำร้ายใคร จงเลือกอยู่ใกล้คนที่ส่งพลังบวกให้ชีวิต ไม่ใช่แค่คนที่เก่ง แต่ไม่มีหัวใจ ยิ่งคุณเข้าใจเงาด้านมืดของมนุษย์มากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งรักความสว่างในตัวคุณมากขึ้นเท่านั้น
ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ